ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลองวาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐาน ของเรา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลองวาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียว ที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำ อธิษฐาน ของเรา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลองวาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียว ที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำ อธิษฐาน ของเรา
มีสัตว์รวยด้วย
อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธอ อยู่ด้วยกันในยามค่ำคืนอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธอกอดกันในยามราตรีอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธอกอดกันในยามค่ำคืนอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกัน อธิษฐานของ เรา โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ว้าว
ผม
คนเลือกเพลงมาให้น่ารัก
ยอดยอดอ่ะให้พัน
มังกรกระเป๋าอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
กระเป๋า
หมดตัว
หนึ่งเก้า
ครั้งที่แล้วอาเฉินให้
กร
ครับ
พี่เฉินมีอะไรมีอะไร
พี่คนมีความสามารถ ได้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  ไปเปลี่ยนชื่อนะชื่อโซเฟิร์สอะผมไม่ชอบเลยชื่อชื่อกาลากินีมาก
พี่เฉินพี่เฉิน
พี่สาวสวัสดีครับ
ไปว่าเขา
สวัสดีนะน้องสาวสวัสดีนะลุง
อันนี้พี่จะไปดักปล้นนักร้องอีกปะเนี่ย
ได้ได้ขอตัวนะไม่ใช่จะบ้าไปสัตว์
เอาวะเอาป่ะพี่ปล้นนักร้องวะ
อะไร
ลุงเจีย
มันก็เหี้ยเนาะเขายืนร้องเพลง
เออ
พี่เฉิน
คุยเรื่องนั้นแล้วก็ได้นะ
อะไรหรอ
ก็จบกับการกินนางแล้วมาพวกผมขอสักสองสามวัน
แต่งงานกันเหรอ
ใช่ครับสวัสดีครับ
อันนี้มูลเหรอ
พอดีมีปัญหาเกี่ยวมันมีปัญหานิดหน่อยผมจะบินไปกับโทนี่
จะฮันนีมูนกันเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ คือ
แล้ว
คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือมิเกลอ่ะมันไปมีเรื่อง
มีเรื่องแหละ
กับคนอื่น
มีเรื่อง
ไปมีเรื่องกับคนอื่น แต่พวกผมอะไม่ได้อะไรใช่ไหม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่คือผมไม่รู้แต่ผมรู้แค่ว่า
ก็คือเด็กมีเรื่องกันอ่ะ
เด็กมีเรื่อง
เกียร์ลุกหรือโทนี่รับ
ไม่ใช่ฟังก่อนฟังทีฟังก่อนนะ
อ่าขอโทษ
ฟังก่อน
ขอโทษ
คือ เด็กอะมันมีเรื่องกันใช่ไหมแล้วอยู่ดีอะ พ่อฝั่งนู้นอ่ะเขาออกตัวแล้วก็เหมือนฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งผู้ใหญ่เขาอ่ะก็บอกว่า ฝากบอกญาติมึงด้วยนะว่าอย่าเสลออะไรประมาณนี้แหละแบบเหมือนให้ไปเรียกมา
เอ้ยแรงไปเปล่าฝากบอกพี่เฉิน
วะ
เออแล้วแล้วแล้วญาติเขาคนนั้นอ่ะ กลุ่มญาติเขาคนนั้นพ่อของเด็กที่มิเกลไปมีเรื่องด้วยคือมังกร ไม่ใช่คือน้องมังกรสิงโต
คุณชื่อไหม
โอ้โห
ผมก็เลยจะไปจัดการกับโทนี่ซะหน่อย
ให้น้องเขา
แต่ผมก็ผมจะเอาน้องไปด้วย นิดหน่อย
ใช่จะ
ได้
จะเอาจะเอาจะเอาแวน
ไป
เรือ
เลย
ตอบไปแล้วเกินไอ้เหี้ย
มีที่เออตอนนี้ผมได้ข่าวว่าฝั่งนู้นอ่ะมันก็ยังไม่มีอาวุธถูกไหมครับ
ใช่
มีปัญหาอะไรเฉยก็เลยเอาที่
จะลองลอง test งานด้วย
ได้จะเอา
จัดเลย
กับเลสไปด้วย
โจทานกับเลสไปด้วย
เอาเลยจัดการ
ผมมีผมเฮเกีย เออแล้วก็ไอแวน เลสสมิธเจอทานแล้วก็ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งไอ บอสบอสบอสทอม
อ๋อ
บอสทอมฟิล
บอททอมบอททอมเฟล
เอาไปบัฟหน่อยหน่อย
ได้เดี๋ยวกูไปนั่งวนหม้อที่นู่นเจอกูไอ้สัตว์
ได้ตามนั้น
เฮ้ยอย่า
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อืมอืมได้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 จัดไปน้อง
ฝั่งฝั่งผู้ใหญ่เขาไอ้นี่ไงพ่อถ้าพ่อก็ต้องเจอรุ่นพ่อเล่นด้วยกันไง
แต่ไม่น่ามีอะไรหรอกครับ
นี่มันซิ่งยังวะ
ไม่ปล่อยไม่
การได้อยู่แล้วไม่จัดการได้อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาหรอก
ไม่อยากมีเรื่องอะไรไปแป๊บเดียวไม่นานไม่อยากไปนาน
เออตามนั้นเลยเองจัดการได้อยู่แล้วจัดการเลยตามนั้นแหละเรื่องบอกในกลุ่มทุกคนไปด้วยแล้วกันว่าใครจะไม่อยู่อ่ะ
ได้ครับพี่
อ่ะพี่เช็คจะได้รู้ว่าเออใครไม่อยู่แล้วมันใครที่ไปบ้าง
เฮ้ยไม่น่ามีปัญหาหรอกน่าบินไปบินกลับแหละมันน่ามัน
จะไปไหม
ไม่ใช่ปัญหา
ถ้าถามพี่พี่คงไม่ได้ไปหรอกแต่เห็นมันมีเรื่องแค่ว่า
ไม่ไปเที่ยวไหมไปอยู่แล้ว
เที่ยวไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวไหน
เที่ยวกามไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่มันมีแค่ถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องไปนะหมายถึงถ้าสมมติว่าคิดจะไปจริงๆนะ
เรื่องเดียว
เนี่ยจะต้องไปวันที่สิบสองคือไอโมจิมันบอกว่าฟโลแต่งงานแล้วแต่ไม่แน่อาจจะไม่ไปหรอก
อืมได้แต่ที่ไปผมว่าน่าจะ
ไม่เที่ยวอะไรเลยไอ้สัตว์ไม่เที่ยวอะไร
การไปน่าจะไปบินไปบินกลับครับไม่ได้ไปค้าง
ใช่ใช่ไม่ได้ไปค้างแต่แค่ไปแบบ
ตามนั้นเลยน้อง
เรียกว่าอะไร
ว่าจะไปเคลียร์เรื่องเฉย
ใช่ใช่
อืมอืม
เออถามอะไรอย่างนี้จะบอกไว้ก่อน
ใช่ตามมาเลยพี่พี่คิดไปพี่คงไม่ไป
ได้ครับพี่
ผมเคลียร์ได้
ก็ก็บอกบอกไว้ไงจะได้ไม่นี่
ใช่
โอเค
ไม่ปัญหาหรอก
จัดไป
รู้อยู่แล้วว่าเขามันผมไม่ได้ดูถูกเลย
ได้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 
แต่รู้อยู่แล้วเขานี่ไง
ได้เดี๋ยว
ตามนั้น
แล้วถ้าพูดไม่ถูก
เออพี่จัดไม่ได้
เขาจะได้พูดเพราะๆบิน
ใช่
เราของเลยพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวกูขมับแม่งไงคิดถึงนักคอมเลยเฮีย
เอ้ยแฟนซ้อมต่อยปะ
เออไอ้ก็ต่อยต่อยกันหน่อยป่ะ
ลุยเลยวันนี้ลุยเลย
ต่อยต่อยต่อยคิวต่อยอย่างเดียวไม่มีอาวุธ
ต่อยเลยอ่ะ
ต่อยอย่างเดียว
โจด้วยเรียกเลดโจ
กูต่อยอย่างเดียว
กูต่อยอย่างเดียวอะไรเงี้ยวันเนี้ย
เดี๋ยวเจอกูต่อยอย่างเดียวของจริง
เดี๋ยวต่อยทีม
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเมาส์ใหม่ด้วย
ไอ้เหี้ย
ไหนไหน
แล้วขาแข็งเดี๋ยวมึงรู้เลยขาแข็งของจริงกูหัดของ
เดี๋ยวรู้เลยขากูแข็ง
กลับมาหัดของจริงอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่กี
อยู่ดีก็อยากให้หัดต่อย
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้เจอนานเลย
เจอนานต้อง
นั่นแหละเนาะ
อืมพักกี่โมงพี่พักยัง
ของขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปพักแล้วเองอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอยู่สักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปพักที่บ็อกซิ่งหรือเปล่า
อยู่ต่อเองยังอยู่ต่ออีกนานเปล่าจะได้นี่
ว่าจะนอนอยู่ได้อยู่ต่ออีกสักแป๊บน่าจะไป training อยากไป training
โยนโยนไปให้คนอื่นด้วยแล้วกัน
ลองจุ๊บป้า
อาจจะ
จะไปแล้วเหรอมีคนฝากกล้วยไว้สองตอนนะคะ
ไม่เอาให้ก่อนไป
ใครฝาก
ป้า
มันกิฟได้ไม่ใช่หรือไง
บนรถอยู่บนรถ
อ๋ออยู่บนรถ
อุ้ยไม่อยากให้หนูลงเหรอเดี๋ยวหนูมาขึ้นใหม่
หนักแล้วไอ้เหี้ยขาแข็งกันก่อนน้องพี่ว่าตอนนี้มันยุคขาแข็งแล้วอ่ะน้อง
ก็ขาแข็งแล้วพวกนั้นอ่ะผมยังชนะพวกขาแข็งมาเลย
นะถูก
แต่กูชนะได้แต่กูชนะได้กูมีวิธี
ไอ้เหี้ยมันก็ชนะได้พูดอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยไปนู่นจะมีเรื่องหรือเปล่าเลยน้องอย่าอย่าอย่าคิดหวังมีเรื่องน้องเชื่อพี่
โอ้ยกูว่าไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยมาเป่าแบบไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ยขอเออขอเออขอโดนต่อยหน้าหน่อย
ไม่แต่ผมบอกเลยเขาพูดอย่างนั้นน่าโดนต่อยปากจริงไอ้
จริง
เออ
ปากแม่งดีไอ้เหี้ย
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
บอกฝากฝากบอกญาติหน่อยครับอย่าเสลอคล้ายๆด่าอย่าเสือกอ่ะ
เอออย่าเสือกอ่ะ
เอออย่าเสือกอ่ะ
คือแล้วคือเรื่องของเด็กแต่มึงมา
เออแล้วเรื่องของเด็กด้วย
เอออารมณ์นั้นน่ะอารมณ์นั้นน่ะ
ไม่ก็คือตอนเนี้ยมันเสลอแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเขามีเรื่องกันแท้ๆแม่งเสือกออกตัวกูเลยเชื่อ
อะไรจน
ได้เท่าไหร่ครับคุณม้า
สิบหกมาเหี้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ป้าได้เลยครับ คุณป้า
ไอ้เหี้ยให้กล้วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรือเรือ
เด็กเหี้ย
ป้า
เฮ้ยไอ้สัตว์ขึ้นเสียงนกหัว
เออป้าได้
เป็นเหี้ยอะไรออกตัวโลกเฉยอะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดี
ไอ้เหี้ย
อยู่ดี
เฮ้ยอยู่ดีมึงก็ให้ทำไมอ่ะ
อยู่ดีอยู่ดีไม่
อยู่ดีก็รักเฉย
เออตอนแรกรักกันแทบตายอ่ะอยู่ดีก็ไม่รัก
เออไอ้เหี้ย
ป้าได้เลยครับป้าหนู
ใครให้อ่ะใครให้อ่ะ
เออเลขสิบสอง
ลืม
ใครให้มาจุน
ตัวนึกว่าเป็นม้าหรือเปล่า
เลขสิบสองครับพี่
สอง
นี่อยู่ยาวปะเนี่ย
น่าจะอีกสักแป๊บนึงอะพี่ทำไมพี่มีอะไร
พี่ไอวี่ให้มาครับ
กี่โมงอะพี่
เขาฝากหนูมาให้จากผับอ่ะ
สี่สิบห้าอยู่ยาว
บอกช่วยเอากล้วยสองตอนไปให้
สี่สิบห้าเดี๋ยวส่งพิมพ์ในกลุ่มไว้ให้คนในกลุ่มเลยค่ะเพราะมังกรก็น่าจะอยู่ผมว่า
คน หนึ่งเลย
ใครให้มาเนี่ยไอ้จน
ปวดตา
พี่ไอวี่ไงคะ
เฮ้ยเฉินไปแล้วเหรอ
ไอ
เขาฝากฝากกล้วยมาสองตอน
วี่
เฉินไปอ่ะ
ไอวี่หาไอวี่
ว่าหนูไปเปิดโหมดที่ผับ